สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามา เอ่อ วันนี้ต้นกล้าครบวันย่างเข้าวันที่เจ็ดแล้วนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ งอกงามดีเขียวสดใส อุ้ยย่าจ๋าจะล้ม เนี่ยค่ะ เขียวดีนะคะ ก็คือ ต้นกล้าสมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ แล้ววันนี้ย่าจ๋าก็ จะมาแยก แยกกล้า ผักกาดหอมอิตาลีก่อนนะคะ เนี่ยค่ะผักกาดหอมอิตาลีที่ย่าจ๋าซื้อมา ย่าจ๋าก็ได้เอาก้าวาง ได้เอาวัสดุเพาะที่ย่าจ๋าทำขึ้นเองใส่ในถาดเรียบร้อยแล้วนะคะพอเราใส่ไปทัก กองกองไว้แล้วก็กระแทกกระแทกถาดแทกถาดนิดนึงอย่างนี้นะคะเนี่ยให้ดินเขาเซ็ตตัวแทกถาดแบบนี้ค่ะ ให้ดินเขาเซ็ตตัวแล้วเราก็แซะก้าผักออกมานะคะย่าจ๋ารดน้ำแล้วนะคะ เราก็แซะก้าผักใช้ไม้ เราจะใช้ ไม้อันใหญ่ก็ได้นะคะ อันเล็กก็ได้ แล้วแต่เราถนัด แต่ย่าจ๋าจะใช้ทั้งสองอย่างนะคะ แล้วแต่สถานการณ์เนี่ยค่ะ ต้นกล้าเวลาเราใช้เราก็ใช้ไม้เสียบลงไปแล้วงัด งัดขึ้นมาแบบนี้เลย งัดขึ้นมานะคะ งัดขึ้นมาแล้วเราก็วาง เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเราเอาก้าผักทิ้งไว้นานนะคะ มันจะรากเขาจะยาวมากเลยค่ะ สังเกตดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ ย่าจ๋าใส่ดินไปแค่ วัสดุเพาะไปแค่ครึ่งกระปุก ถ้าเรายิ่งใส่ดินเยอะหรือวัสดุเพาะเราสูง ต้นกล้าเขาก็จะสูงรากเขาก็จะยาวมากขึ้น แล้วเวลาเรามามาย้ายลงอย่างนี้ค่ะ รากยาวมันก็สมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ แต่ว่า เราจะลำบากในการย้าย มันจะมีโอกาสที่จะรากขาดได้เยอะ เนี่ยค่ะ เราก็ ย่าจ๋าก็เอาไว้แบบนี้ อ่าก็ก็ดันต้นกล้าขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยต้นกล้าขึ้นมาเงี้ยมันก็จะหยิบขึ้นมาง่ายใช่ไหมคะแล้วเราก็แยกออกมาเลย ต้นเขาก็จะเล็กประมาณนี้แหละค่ะ เล็กๆย่าจ๋าไม่ได้ตั้งกล้องนะคะ แล้วก็วางลง อันนี้ย่าจ๋าลองใช้ไม้อันใหญ่นะคะ ไม้อันใหญ่แล้วก็เสียบลงไปอย่างนี้ เสียบจะให้ดีนะคะ เสียบ เสียบไม้เป็นรูนำร่องก่อน แล้วเราก็เอา ย่าจ๋าจะทำยังไงดีย่าจ๋าก็จะเอารากเขาวางแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำสองมือนะคะ มือหนึ่งจับต้นกล้าที่ใบ แล้วไม้เนี่ยค่ะ เราก็ดันตรงรากตรงนี้ค่ะ ดันตรงราก จะเอาด้านใหญ่ก็ได้นะคะ มันจะได้ง่ายแล้วก็ไม่ค่อยไม่ขาดด้วยค่ะ เนี่ยด้านใหญ่ คือทำไงก็ได้ให้รากเข้าลงไปในดิน ในดินให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าย่าจ๋าทำสองมือมันจะถนัดมากกว่านี้นะคะ อันนี้ทำมือเดียวนะคะ ดันลงไปเบาๆแล้วเราก็ตั้ง เราก็สามารถแต่ง แต่งบริเวณแล้วอันนี้มันสูงไปค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าย่าจ๋าตั้งกล้องดีกว่า ทฤษฎีก็คือเจาะไม้ เป็นรูก่อนนะคะ ตรงกลางแบบนี้ เจาะนำร่องไปก่อนเลยค่ะ เอาให้ถึงก้นหลุมเลยก็ได้ก้นก้นถาดเลยก็ได้ค่ะ เจาะไปเลย เจาะไปเลยอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจ๋าจะจ๋าทำให้ดู เจาะไปเลยอย่างนี้เลย เจาะแบบนี้เลย เจาะนำร่อง เจาะไปเลยค่ะเจาะไปเลย อันนี้ก็เจาะเป็นรู นี่ค่ะเจาะเป็นรูแบบนี้ไปก่อนเลย เจาะเป็นรูไปก่อนเลยเดี๋ยวจ๋าตั้งกล้องถ่ายให้ดูใหม่นะคะ เนี่ยค่ะถ้าเกิดเราเรา ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นรูเป็นเป็นรูลงไปแล้วเอา รากของเขานะคะหย่อนลงไปในนี้ได้เลยถ้าอีกมือนึง ก็ก็ทำแบบนี้นะคะ อ่าหย่อนลงไปแบบนี้เลย แล้วเราก็ใช้ไม้นะคะ ดัน ลงไปให้เขาจมเกือบเกือบถึงใต้ใบเลี้ยงแล้วค่ะให้เขาโผล่ขึ้นมา ไม่ต้องไม่ต้องสูงมากนะคะเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำดินเขาก็จะยุบลงไป ดินเขาก็จะยุบลงไปแล้วก็ พอยุบลงไปมันก็จะพอดีนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ยจ๋าเนี่ยค่ะราก รากของต้นผักเรานะคะเนี่ยดันลงไปแบบนี้เลยแล้วเราก็เอาไม้ดันลงไปต่ออีกนิดนึง อย่างนี้มันจะมันจะง่ายกว่าที่วางแล้วเอาไม้กดรากเพราะว่าถ้าเกิดคนทำไม่ไม่เก่งพอนะคะไม่ไม่คล่องพอรากเขาจะขาดช่วงแรกๆเลยหัวจะจ๋าทำแบบกล้าเสียหายเยอะมาก ก็คือขาดนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ เนี่ยเอาเอารากเขาพยายามเอาลงให้ตรงรูนะคะแล้วก็ ดันลงไปทำไงก็ได้ให้รากเขาลงไปอยู่ในดินให้ได้อย่าให้เขาอยู่ บนดินไม่งั้นเหี่ยวตายนะคะถ้ารากลอยอยู่บนดินเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ ก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวจ๋าจะตั้งกล้องลองทำให้ดูสองมือนะคะ คลิปนี้จะไม่ยาวค่ะ นี่ค่ะอันนี้เดี๋ยวจ๋าจะทำใหม่อันนี้ถอนขึ้นมาได้นะคะจิ้มลงไปถ้าทำสองมือก็ประมาณนี้ค่ะหย่อนหย่อนรากเขาลงไปนิดนึงแล้วก็มือนี้ก็ผ่อนนะคะผ่อนมือซ้ายเนี่ยค่ะ ผ่อนแล้วก็ดันลงไปแล้วก็เอาดินกลบ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเจาะรูแล้วก็เอารากเขาลงไปแล้วก็เอาไม้ดันรากตามแล้วก็ดินกลบ ค่ะตรงนี้ก็เหมือนกันเราเจาะแล้วเราเอารากเขาลงไปเสร็จ แล้ว แล้วก็ดันลงไปยังค่ะดันโคนต้นให้เขาลงไป เนี่ยหย่อนลงไปเลยถ้าเกิดไม้ใหญ่เราก็สามารถแหย่รากลงเข้าไปได้เลย มันก็จะง่ายขึ้นค่ะสำหรับมือใหม่ถ้าเราทำไม่คล่องแต่มันจะช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ทำแบบด้วยความใจเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็หย่อนรากเขาลงไปแล้วเราก็ดันรากลงไปให้หมดนะคะรากเขายาวรอบนี้กล้ากล้ากล้าเขาจะยาวเพราะกระปุกเขาจะใหญ่ กระปุกเขาจะ สูงสูงนะคะเราก็ทำแบบนี้เจาะรูแล้วก็หย่อนรากลงไปแล้วก็เอาไม้ดันตาม วิธีนี้ก็ไม่ยากค่ะ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงต้องใจเย็นนิดนึง เราก็หัดฝึกให้เป็นคนอารมณ์ใจเย็นขึ้นนะคะการการทำแบบนี้เราจะเป็นคนใจเย็นขึ้นอารมณ์ไม่ร้อนนะคะจะมีสมาธิในการทำ นะคะ แล้วเราก็นั่งทำ สบายสบายเนี่ยเจาะรูแล้วค่ะแล้วจ๋าก็หย่อนรากเขาลงไปแล้วก็เอาไม้นะคะ กดตามเบาๆมือนี้ก็ปล่อยได้นะคะให้ให้มือนี้ทำงานแทนพอลากเขาลงไปในหลุมแล้วเราก็กบเบาๆไม่ต้องกดค่ะ ไม่ต้องกดแรง คือเนี่ยหย่อนรากลงไปแล้วไม้นี้ก็กดตามนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ เนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ ก็เป็นคนใจเย็นนิดนึง เราจะได้ฝึกสมาธิไปในตัวด้วยนะคะ ทำแบบนี้หย่อนลงไปเนี่ยค่ะ ก็กบเบาๆอันนี้ก็ หย่อนลงไปแล้วก็ดันลงไป กบเบาๆให้เขาโผล่ขึ้นมาเกือบถึงใต้ใบเลี้ยงแล้วค่ะเราดันลงไป นี่ค่ะหย่อนลงไปเสร็จแล้วก็ แบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เจ๊จ๋าก็พามา ย้ายกล้าผักสลัดอีกรอบนึงนะคะหลังจากที่ทำคลิปมาหลายครั้งเหมือนกันรู้สึกว่าจะ ครั้งที่ ครั้งเมื่อวันก่อนก็ลงไปแต่ว่าก็คงจะ คล้ายๆกันละค่ะเพราะว่าบางครั้งเราไม่ยึดติดนะคะว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์เหมือนกันหรือว่าอะไรเหมือนกันเอาที่เราถนัดสบายใจแต่อันนี้ทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะว่าเผื่อใครเขาอยากจะทำแบบนี้บ้างก็ก็สามารถทำตามได้นะคะเพื่อให้เป็นแนวทางในการ ทำการปลูกผักให้ ได้มีความสุขมากขึ้นได้ กล้าผักที่ยังคงเหลือให้เราได้กิน ใช้ในครัวเรือนได้ทำอาหารบ้างได้กินผักสดบ้างนะคะถ้าเกิดว่ามันจะได้รอดพ้นจากหอยทากหรือว่า เราเพาะกล้าอย่างนี้เราสามารถเอาไว้ในที่ร่มได้แต่ถ้าเกิดไปเพาะกล้าในแปลงเลยบางทีเจอฝนหนักๆเข้ามันก็ไม่รอดนะคะแล้วก็หอยทากแล้วก็พวกหนอนพวกแมลงพวก มดมาขนเมล็ดพันธุ์ไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่งอกนะคะแต่ถ้าเราเกิดเราเพาะก่อนแล้วเอามาลงอย่างเงี้ยโอกาสรอดอ่ะ มันเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าพอเราเอาไปลงในแปลงเราก็ต้องตามไปดูแลอีกทีนึงว่าเขาจะให้เขารอดโดยวิธีไหนเพราะว่าศัตรูมันเยอะค่ะพอเราปลูกผักแบบปลอดสารแบบปลูกผักอินทรีย์ปลอดสารพิษไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้ยาอะไรนะคะมันก็เลยต้องต้องดูแลกันนิดนึงไม่งั้นเราจะไม่ได้กินค่ะ อ่าผักปลอดสารมันก็จะต้องเป็นการดูแลเอาใจใส่นิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็เดี๋ยวจะ ขอตัวย้ายกล้าตรงนี้ให้ให้เสร็จนะคะ ให้เสร็จแต่ตอนนี้ยายจ๋าก็ทำสมมติว่าทำเสร็จหมดแล้วยายจ๋าก็เนี่ยฉีดเอาสเปรย์ป๊อกกี้ฉีดนะคะ เราอย่าเพิ่งไปใช้บัวรดหรือว่าใช้แบบ น้ำแบบแรงๆค่ะเพราะว่าถ้าเกิดใช้น้ำแรงๆแล้ว ต้นกล้าเขาเล็กค่ะเดี๋ยวเขาจะหักได้แล้วก็ฉีดฉีดไปค่ะ ฉีดฉีดไปให้ชุ่ม ที่จริงก็ทำให้เสร็จหมดถาดนี่แหละแล้วก็ป๊อกกี้ป๊อกกี้สักทีหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ยายจ๋าก็ทำให้ดูก็ทำให้ชุ่มเลยค่ะแรกๆนี้ก็ลดให้ชุ่มไปก่อนเลย เพราะว่ายายจ๋าย้ายตอนนี้ไม่มีแดดค่ะแต่ว่า สิบโมงแล้ว แต่วันนี้ไม่มีแดดยายจ๋าก็เลย มาย้ายแล้วฝนก็จะตกแล้วด้วยพอยายจ๋าลงมือทำงานฝนก็จะตก ยายจ๋าขอตัวย้ายกล้าอันนี้ให้หมดก่อนนะคะก่อนที่ฝนจะเทลงมาหนัก ค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตผักย่างเข้าวันที่เจ็ดแล้วย้ายกล้าผักลงถาดหลุมนะคะเพื่อที่จะเลี้ยงต่อไปอีกประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด วัน ก็จะเอาลงแปลงได้แล้วค่ะแปลงยายจ๋าก็เตรียมไว้หมดแล้วเหลือที่สวนตรงบ้านพี่สาวที่ยังไม่ไปเตรียมอีกสี่แปลง เดี๋ยวจ๊ะจ๋าก็ต้องย้ายกล้าผักเสร็จจ๊ะจ๋าก็จะไปทยอยเตรียมแปลงที่นู่นไว้อีก ค่ะสำหรับคลิปนี้จ๊ะจ๋าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจ๊ะจ๋าจนจบนะคะ ขอให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจ๊ะจ๋าก็จะพัฒนาปรับปรุงตัวเองทำอะไรดีๆใหม่ๆแปลกๆขึ้นมาให้มันได้มากที่สุดเพราะว่าที่จ๊ะจ๋าลงคลิปไปแต่ละครั้งก็คือการทำงานในในแต่ละวันของจ๊ะจ๋า แบบว่า จ๊ะจ๋าไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายบางครั้งแต่ว่าพอเรามาลงมือทำบางอันก็จะบางวันก็จะมีหลายอย่างทำอย่างละเล็กละน้อยจ๊ะจ๋าก็จะถ่ายคลิปไว้ ลงบางวันบางอันก็รีบทำแล้วก็เออไม่ได้เตรียมตัวถ่ายแล้วก็ไม่ถ่ายค่ะค่ะก็จะมีแบบบางทีซ้ำบ้างอะไรบ้างอาจจะมีแปลกๆหรือไม่แปลกบ้างอาจจะมีซ้ำเดิมๆบ้างก็จะเพิ่งเบื่อกันนะคะเดี๋ยวจะมีคลิป ถ้ายายจ๋าลงมือทำอะไรวันไหนยายจ๋าก็จะถ่ายไว้ แต่วันนี้ก็จะซ้ำกันซ้ำนิดนึงนะคะเพราะว่า จะเป็นคนละคลิปนะคะเพราะยายจ๋าทำใหม่แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูก็สามารถเลือกดูได้หลายคลิปค่ะว่าบางครั้งอาจจะไม่เหมือนกันในทุกรอบเพราะว่ายายจ๋าก็ทำตามสถานการณ์และหน้างานแต่ที่แน่ๆก็คือวัสดุเพาะเราต้องมีทำเองก็ได้ซื้อก็ได้ถ้าใครมีทุนนะคะ มีทุนซื้อเองก็จะง่ายดีค่ะพีสมอส เอ่อห้าลิตรเจ็ดลิตรเนี่ยค่ะก็หกสิบบาทเจ็ดสิบบาท ก็บางทีก็สองร้อยกว่าบาทยี่สิบลิตรสองร้อยกว่าบาทนี่ค่ะซื้อได้แต่ยายจ๋าทุนน้อยก็ ซื้อขุยมะพร้าวกระสอบหนึ่ง หกสิบบาท แกบแกบมีแล้วเนี่ยใครไม่มีก็เอาดินก็ได้ค่ะดินร่วน ผสมกับขุยมะพร้าวที่แช่น้ำก็ทำได้นะคะลดต้นทุนถ้าใครมีทุนเยอะก็ซื้อเลยค่ะสะดวก ซื้อมาใช้ได้เลยไม่ต้องมาหมักมาอะไรให้มันไอ้นี่แต่ยายจ๋าทุนน้อยก็ทำตามน้อยนะคะทำตาม เศรษฐกิจพอเพียงของเราที่มีตามในหลวงท่านสอนไว้ค่ะทำเกษตรแบบ คนจนอย่าทำเกษตรแบบคนรวย ถ้าทำแบบคนรวยแล้วเราจะจะหมดค่ะ ทำแบบคนจนเริ่มจากน้อยไปหามากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ